สวัสดีครับผมมิสเตอร์ตั้ม Official ครับมื้อนี้ครับ ก่อนสิเบิงน้องอุ๋งอิงทำการแสดงครับ ผมมาเบิงรถพระเอกเขมครับ เขม กมลชัยครับกับแฟนคลับของเพิ่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่เขมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับเด้อนี่
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยวสัน <laughs> ขออนุญาตพ่อพ่อแม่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 เด้อครับเด้อ ครับนี่แม่แม่แฟนคลับของพี่เขมนะครับ
ช่องใดคะนี่
ช่องมิสเตอร์ตั้ม Official ครับ
ช่องยังก่อน
มิสเตอร์ตั้ม Official ครับผม ขอโทษนะครับ
ช่องยังก่อน
มิสเตอร์ตั้ม Official ครับผมมิสเตอร์ตั้ม Official นะครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตาม
ครับผมฝากด้วยนะครับมิสเตอร์ตั้ม Official ครับผมไม่ช่องน้อยๆหรอกครับผมกำลัง
แต่ว่ามาน้ำใหม่สาวน้อยตลอด
แมนครับผมคันมาหมอชิดนี่มาตลอดครับผม เนี่ย นี่ครับเป็นรถของพระเอกเขมกมลชัยนะครับผมโอ้รถเพิ่น วี ไอ พี ครับนี่ เนี่ยบางอย่าง นี่มีแต่พวงมาลัยครับรถเพิ่น วี ไอ พี ครับ รถพระเอกเขมนะครับ นี่ โอ้ มันไปใส่บุ นี่ จะที่มี ทีมงานของเพิ่นนะครับมีพระเอกต้นนะครับ โอ้สวยครับรถพี่เขมครับ นี่ รถพี่เขมกมลชัย เนี่ย ก่อนจะไปเบิงอีหลานะครับเอามาเบิงรถของ พระเอกเขมก่อนครับผม นี่ แล้วก็เป็นแม่แม่ เอฟ ซี ของเพิ่นนะครับอยู่ในนี่นะครับเพิ่นก็ไลฟ์สดนำ นะครับ ทางนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นรถของบอด บอดโจนะครับนี่ ไปแดงครับอยากรู้ว่าครับว่าทะเบียนหยังครับนี่นี่อ่ะห้าสองหกสี่ครับ เรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็เป็น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ซื้อได้ก็ได้นะครับผม อันนี้ครับบรรยากาศครับผมอยู่หมอชิดสองนะครับ เนี่ยฮะวงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับอยู่ทางนี้นะฮะ เนี่ย ครับผม นี่บอโจเล่าอยู่ในรถนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ของพ่อดาบสอครับผม หัวหน้าวงหัวหน้าวงเพื่อนฮักกันตัว เฮาแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็ต้องฮักกันนะครับผมบ่แม่นว่า สิเป็นวงไหนนะครับเป็นคณะใดเฮาก็ต้องฮักกันตัวครับเพราะว่าจังไดหัวหน้าวงเพิ่นก็ฮักกัน เฮาก็ควรฮักกันครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม นะโยมมสิบสองนะ ว่าหัน เดี๋ยวผมก็ถามแม่กัน อ่ะ แม่แม่มาแต่มาแต่ใสครับผม อยู่กรุงเทพอยู่แถวใสครับผมแถวใดครับผม อ๋อผมผม ของสามธัญญาบ่ครับโว้มาไกลเยอะกันได้เนี่ย อ๋อมามาหาไปเข็มเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นอยู่ไกลซ้ำใดเพิ่นก็มาคือเก่าแหละครับผมก็ว่าผมมาไกลละผมบ่ไกลหรอกครับผมอยู่สะพานควายใกล้ๆนี่แหละครับ <laughs> แม่ครับผมผมอยู่ผมก็สิประจำอยู่นี่แหละครับหมอที่สองนี่แหละครับ นี่อยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับผม ไล่สดอยู่ครับไล่สดอยู่ อะยังก็ฮะ อ๋อผัดไทยตี อ๋อ บงหูกันนะครับนี่ แม่แม่ของพระเอกเข็มนะครับ พระเอกสายฮา พระเอกสายฮาครับ
วันนี้ขอบคุณช่องพี่อะไรนะ
มิสเตอร์ตั้มครับมิสเตอร์ตั้ม official
มิพี่มิสเตอร์ตั้มนะครับ
เขาเขาพอกันหลายเทื่อแล้ว
อันไหนก่อนครับ
เขาพอกันหลายเทื่อแล้ว
อ๋อแมนอยู่แต่ว่าบ่บ่ค่อยได้
บอกกันได้จำนะเขา
แมนบ่
ยังพระเอกเขาอะ
จำจำใจเราได้แต่บ่ค่อยได้จำช่องมิสเตอร์ตั้ม
แมน แมนเพราะว่า
Official
ครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับที่ให้ความติดตามขอบคุณพี่มิสเตอร์ตั้มด้วยนะครับที่ไปใช้กับติดตามให้ความฮักให้ความแพงนะครับสนับสนุนไทยคลิปออกสื่อช่องนั้นช่องนี้นะครับถือว่าเป็นการช่วยโปรโมททีมงานสาวน้อยอีกช่องหนึ่งเอาขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอทายทายปกไปเป็นหนึ่ง นี่เรียบร้อย พระเอกเข็ม โอ้ยหุ่นเพิ่นเพิ่นซ้ำไอ้ไม่พิลมพรหมดตัว <laughs> อันนี้ออกมาได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วสิบปีแล้วใกล้ปี
สิบโอ้
ปีแล้ว
แต่บ่ค่อยได้เอามาใส่มันบ่
อ่าเมียนครับเพราะว่าไปรถแห่
อ๋อ
มีมาช่วงปีช่วงนี่แหละที่มา
อ๋อ
ก็ดีใจเรื่อยๆใจประจำ
อ๋อ ตะกี้ เห็นขับรถอ่า
ปะ
กระบะ
เนียนสลับสลับกัน
แม่นบ่ แต่อยู่กับเบาเอกเบาเอกครับให้อ่าอ่า เออติดตามติดตามตลอด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เออ กะว่าอยู่เอ๊ะพระเอกเขมคือเอาไอ้รถตู้มาแต่ใส่เนาะว่าสันดอก แต่ว่าเพิ่นมีดนแล้ว เพิ่นมีดนแล้วครับ เพิ่นบ่ได้เอามา เพราะยากครับรถตู้มันบ่แม่นคันน้อยเนาะเออเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นกำลังสิแต่งหน้าครับผม อ่า
โอ้แต่งมัดชุดกันครับพี่น้อง
แต่งชุดพระเอกสายฮาครับ เบิ่งคลิปใดกับม่วนครับของพระเอกเขมครับ เขมกมลชัยลำเพลิน Official ครับม่วนนี่หลี ผมเบิ่งประจำ เมื่อไปลองไอ้ไอ้หยังก็อ่าไปไปมามาลองเพลงไอ้ หยังพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ <laughs> เอ้ยเอาออกจากหัวกูเนี่ย <laughs> มันสิ มวนมวนมวนพระเอกสายฮาครับนี่ได้ข่าวเพิ่นไปปลูกผมมาดิ
แม่นแม่นครับไปปลูกมา
เนี่ยโอ้ รอขึ้นหลาย เนี่ยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันครับผมเจอกันกับพอๆกันใหม่ครับมิสเตอร์ตั้ม Official ครับ สวัสดีครับ